ประกาศชื่อ ซี อี โอ คนใหม่ และสถานการณ์ที่ไม่อยากให้เกิด โอนาน่าอาจจะกลับมาเร็วกว่าที่คิด
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน แถลงการประกาศแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือโอมาร์ เบอร์ราดา หนึ่งในทีมบริหารของ City Group ครับ โดยวันที่เขาจะเริ่มงานจะมีการประกาศอีกครั้ง ในระหว่างนี้ แพทริก สจวตเนี่ยจะยังคงดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ชั่วคราวต่อไป หลังจากนั้นครับไม่นานนะ ปีเตอร์ฮอลล์ฮะนักข่าวจาก เดอะ ราวเตอร์นะก็ได้รายงานต่อไปในตำแหน่งอื่นๆต่อจากนี้ว่าแดน แอชเวิร์ธครับคือทางเลือกที่ดีที่สุดในตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬาของแมนยูและพอลมิเชลคือตัวเลือกอันดับต้นสำหรับหัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากร ก็ต้องรอดูและรอติดตามกันต่อไปครับ สถานการณ์ของผู้รักษาประตูลูกรักครับที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คงจะหนีไม่พ้น เขาอาจจะกลับมาสู่ทีมเร็วขึ้นครับ เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่แฟนบอลส่วนใหญ่ไม่ถูกใจ ซึ่งไม่ใช่แค่ในไทยครับ แม้กระทั่งเมืองนอกก็ไม่ถูกใจเช่นกัน คืนวันอังคารนี้จะเป็นนัดชี้ชะตาของทีมชาติแคเมรูนในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไป หรือจะตกรอบทันที ถ้าหากทีมชาติแคเมรูนจะลุ้นเข้ารอบ ก็คือต้องชนะทีมชาติแกมเบียเท่านั้น ถึงจะพอมีลุ้นได้ ซึ่งถ้าหากพวกเขาเสมอหรือแพ้เนี่ยอังเดร โอนาน่าเนี่ยก็มีสิทธิ์กลับมาสโมสรของเรามากขึ้น และอาจจะทันเกม เอฟ เอ คัพในสุดสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นไปได้ โอกาสของอัลทาย บายินเดียร์ครับที่จะได้ลงสนามก็มีโอกาสลดลงไปอีก ส่วนตัวผมเองผมไม่ชอบนะ ถ้าหากโอนาน่าได้ลงสนามในเกมต่อไป ถ้าหากว่าเขาแพ้ตกรอบกลับมานะ เอริก เทน ฮากเนี่ยควรให้โอกาสอัลทาย บายินเดียร์บ้าง เพราะฟอร์มโดยรวมของโอนาน่าเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ ตั้งแต่เข้ามาร่วมทีมเรา มีช่วงที่ดูเหมือนจะมั่นใจมากขึ้นครับ แต่ก็เสียประตูค่อนข้างเยอะ บางคนอาจจะมองว่าทีมก็มีผลด้วยที่ทำให้เสียประตู ก็จริงครับ แต่เราก็ค่อนข้างคาดหวังนะ ว่าเขาควรทำได้ดีกว่านี้ เช่นกัน ซึ่งอย่างนัดล่าสุดที่ในทีมชาติเนี่ย ก็เกิดข้อผิดพลาดของเขาด้วยนะครับ เรียกว่าทีมชาติก็แพ้ฮะ นัดล่าสุด ข่าวต่างๆนานาที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็ดูค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวเกินไป และเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ทำไมต้องกลัวที่จะเสียมือหนึ่ง ทำไมต้องยอมไปรับใช้ชาติช้าเพื่ออยากลงเล่นและช่วยให้กับแมนยู ผมโคตรไม่ชอบเลยนะ คือมันดูเหมือนรักสโมสรแหละ แต่จริงๆเรื่องแบบเนี้ย ผมว่า มันก็ พูดยากอะ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เออแล้วก็รู้สึกว่าเทนฮากเนี่ยก็ทำไม่ถูกเช่นกันมันเหมือนการไม่เชื่อใจบายินดีด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจครับ ถ้าสมมติไม่ให้บายินดีลงเนี่ยจะเซ็นเข้ามาทำไม มือหนึ่งทีมชาติตุรกีเนี่ยควรที่จะลงเล่นมากกว่านี้ครับ ช่วงแรกเนี่ยก็พยายามเข้าใจนะสำหรับโอนาน่าเนี่ยว่าต้องปรับตัวแต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นครับที่จะปกป้องว่ากันตามผลงานดีว่าดีไม่ดีก็ด่าแค่นั้นเลยก็ต้องรอติดตามดูครับว่าสุดท้ายสถานการณ์นี้ที่โอนาน่าจะกลับมาได้ไวจะเกิดขึ้นหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณนางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ